นี่ลอกนู่นเลย
ทางช้างเผือกข้างหน้า อีก800 เมตรถึงทางช้างเผือกเลี้ยวขวา
ขึ้นก่อนนะ ขึ้นก่อนนะ เจี๊ยบดูบรรยากาศ คงไม่ขึ้นไปหรอกเด้อเขาบนนู่นนะ ทางลงแล้วค่ะ ลงเขาแล้วค่ะ
มันตัวเองกินไงมาทางลัดได้
มันต้องผ่านให้หมด
เขาก็ไม่มา
สลิสองเอง
มันต้องผ่านให้หมด
สลิสอง
ทางขึ้นเขาอ่ะ
โอ้ยมันเกินไป
ไหนข้างนึงที่กระยานข้างหนึ่งเจ้าได้ผ่านขึ้นมาก็สุดยอดแล้ว
สลิสองเองสลิสองเอง
โอ้ย สิรินี่แหละพามานี่
ยับเบรกขึ้นยับเบรกข้างหลัง
สลิเนี่ย
ฮะ ฮะสิริแหละ ฮะเจี๊ยบ สิริบอก
มันสลิรอบละ
สิริเล่นซะแล้ว
สีเรียกข้างหน้าเลี้ยวขวาเปลี่ยน
นี่ห้อยเขาสอบไปมันทิ้งไว้เนี่ย
สิริเล่นงานแล้ว
เขาหาเขา
กูหูแล้วสิรินะ
เหนือนี่ไม่ฟื้นเลย
มุ้ย
เหนือนี่ไม่ฟื้นเลย
สายแล้วแบบว่า
แสดงว่า อันเนี้ยที่เขาว่าอันไอ้มันปิดนะตอนที่ว่าน้ำไอ้ฝนนั่นน่ะเนาะเจี๊ยบเนาะดินสไลด์นะ เห็นปะ เออเนี่ยรถป้ายแดงเขาก็มา โอเค
ก็มาจากเอส
มาจากสิรินี่บอก สิริเอ้ย
สิริเปิดเส้นทางใหม่ รถไม่ติดแน่สิริบอกมาเส้นนี้
ก็รถบติดแล้วด้วยเส้นเนี่ย ปลอดภัยจ้ะก็
ปลอดภัยจากรถแต่ไม่ปลอดจากดินสไลด์
รถปลอดภัย
ปวดหัวเอากินยาไหมล่ะ
เยี่ยวไหม
ลงเหนือบ้านคนเห็นบ้านเขาแล้วลงแล้ว
ลงอ่ะ
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เดี๋ยวจอดข้างล่างก็ได้ พ่อมาตามสิริไง
ไอ้มุ้ยพอหน้าลุงเหรอ พ่อมา
ขนาดน้ำหนาว
พ่อมา
น้ำหนาวมันจะขึ้นขนาดนี้นะน้ำหนาว
ที่มีขึ้นนักน้ำหนาว
พ่อมามั่ว
เนี่ยที่นี่นี่พนาเฮ็ดเอานั้น เฮ็ดกระดงไข่เหลืองมาสอบมอกนี่ในปืนเก้า
ก็สน
ไอ้มุ้ยพอหน้าลุง
ก็สน
พ่อมามั่วเนี่ยสิริสอง
โอ้สิริพาขึ้น
ทางช้างเผือกเลี้ยวขวา
สิริพาขึ้น โอ้ยเอายาดมไหมย่ามีพัดยาดมนะ
เป็นร้อยเอ็ด
ตาไว้อย่าดู ทางขึ้นเขา
ทีนี้ก็จะไม่อยากมาด้วย
สีเล็กแล้วทางช้าง
ใบปี้จันกุ้งก็มีนะเจี๊ยบเดี๋ยวใส่กุ้งไว้คืนนึง
อะไร
กุ้งเต้นมีกะมีอันห้าหลังกัน
เอ๊ะ
ปลาร้าใส่แมลงนี่นะวันผูกปุ่นยอ โอ้เห็นบ้านแล้วลูก
เห็นบ้านแล้ว
เห็นบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้ว
บ้านแล้วเราก็
เห็นบ้านแล้วก็ลงแล้ว
สิริเท่งกูแล้วสิริ <laughs> สิริไอ้สิริเท่งกูแล้วมึงเนี่ย
เห็นบ้านแล้วเห็นบ้านแล้ว
เนี่ยถ้าเฮ็ดกับลงเสลียงยอกลงนั่นน่ะ
เอ โอ้ว่าโห
มันเป็นเจี้ยพี่แต่ต้องไปอยู่เขาข้อนู่น
ปล่อยลงเด้อปล่อยลงเด้อ
เป็นได้เป็นนัก
มีบ้านคนแล้วลูกเห็นไหมนู่น
บนรูบุญ
ความสามารถได้ยังมุ่งเนาะ
ม่วงแมวมันเนี่ยมันอยู่กันได้
เดี๋ยวว่าแมวม่วง แมวไม่เกลียดเลย
แมวมันเกลียดนะ
มันจะวางยาไหม
ลงแล้วลงแล้ว
สามารถกองนะ
โอ้กระแป้งดอก
คน
ดูเขากอกำแพงบนมันน่ะ
ไปมุจีนี่นะ
ดอกฝ้าย
ขึ้นแล้ว
ตัดภาพไปที่หน้าพ่อก็สนุกเลย
บ้าน
ตัดภาพมาที่หน้า
บ้านสามลี บ้านสามลี
ตัดภาพไปที่หน้าพ่อก็สนุก
ซื้อบ้านสามลี
ไปหน้าผา
หัวผ้า
ไปทางไหน
บ้าน บ้านสามลีจังหวัดเชียงใหม่
โอ้ดอกฝ้ายเดินก็
เห็นนะ
เออ
ว่าไม่ดอก
โอ้แม่จะได้เหรอดอกฝ้าย ฝ้ายที่เขาไปยิบผ้าห่มน่ะน้าฝนเนาะ แม่เอามูนี่สอบปลูกอันนั้นดอกฝ้าย
ทำไมมันไม่เลี้ยว ทางช้าง กูติดไฟแดง อ๋อ สุดยอด
หลงล่ะหลงบ้านเขานี่ล่ะ
ไอ้สิริมึงไอ้สิริ
พ่อมึงนี่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ติดแน่เลยนะบนเขาอะ
ที่เรา
ลงแล้วลงแล้วทุกคนลุ้น ลุ้น GPS
อะไร
โอ้
ลุ้นลุ้นลุ้นลงแล้ว
เขาปลูกก็อย่างนั้นมั้งนี่นะ
นี่แบบทางเดียวไปก็ไอ้นั่น
เขาปลูกแล้วนะเป็นก้าวเป็นก้าวมาปิ้ง
ไปแบบเดียวน้ำคูหาแล้วเนี่ย ไปหมดละไปสีเตาก็ หา
แต่ว่าแม่จะซื้อมาแล้วก็กลัวมึงมีให้กินเต้อ
เตา
เตางามงาม
น้ำคูหา
เจ็บกินเป็นไหม ลาบเทาอ่ะ
รับเท่า
เออ สวยสวยเมื่อวานน่ะ
ยอดว่า
เอา ครับ
ขึ้นแล้ว
บ้านแม่เวียนน้อยเชียงใหม่ อำเภอปายจังหวัดเชียงใหม่ปาย
ไงไป
ปายของแม่ฮ่องสอน
ไปทำไมกัน
ไม่ได้จะลงสักเดือน
ปายของแม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนไป เธอก็มาเหมือนกันเหรอ GPS
โอ้แน่นอนก็เฮ็ดต่อฮักลบหิน
ไปที่
น้ำประปา
ดูเขาอันนี้จริงๆนะถล่มจริงนะเนาะเจ็บเนาะ เดี๋ยวนี้ สงสัยถ้าจะปิดอันนั้นเลยนะเนาะ เออ ตอนดินถล่มหน้าฝนนะ
อะไร
เออดินสไลด์นะ โอ้ยหนอ GPS เมื่อไหร่จะลง44 กิโล เหลือจักโลมุ้ย
โอ้ยมีอย่างดอก
สบาย
ไม่ได้มาแล้วหรอก
เขา โอ้ดินสไลด์
โอ้มันหลายโค้งที่มันมีโค้งเรียน
เออ กินหญ้ามาแล้วแม่นะ
ใครเหรอย้ายมัมไทยไอ้ยง จากกรุงเทพไปเชียงใหม่
มีกี่โค้งอีก
มีกี่โค้งเนี่ยโอ้นั่นไม่ควรไอ้ควายมันมีสองโค้งโค้งซ้ายโค้งขวา นั่นไม่ควรดิมึงไปไอ้มัมไปเชียงใหม่กูไม่เคยนับไหม
โอเค
มัม มีเมียอยู่ยังไงเหรอ